ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการลากยิงหัวแบบตัว J พร้อมตั้งค่าในแพทใหม่นี้นะครับ ก็สำหรับใครที่รู้เทคนิคแล้วหรือยังไม่รู้เทคนิคก็ อย่าลืมชมคลิปของผมให้จบด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ดาฟาเบทเกมยิงปลารวยได้จริง เริ่มต้นแค่ 1 บาท เกมกีฬาอีสปอร์ต คาสิโน สล็อต หรือบาคาร่าเกมหวย มีครบทุกการลงทุนดาฟาเบท เว็บตรงมั่นคงปลอดภัย สนใจ แอดไลน์ @kissme88 ย้ำว่ามีแอดด้านหน้า หรือ สนใจกดลิงก์ใต้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ
ก่อนที่จะไปสอนนะครับทุกคนนะผมก็จะมาพูดในเรื่องของตั้งค่ากันก่อนอีกเช่นเคยนะครับ ตั้งค่านี่ของผมจะเป็นอยู่ที่มาตรฐานนะครับอ่ะ ถ้าสมมติว่าโทรศัพท์ใครแรงๆผมแนะนำให้ปรับขั้นสูงเลยนะครับทุกคนนะ เพราะอะไรเพราะมันจะได้ลื่นนะครับ และความเสถียรของภาพมันจะ ยังไงอ่ะมันแตกต่างกันนะครับ ลองไปปรับดูนะครับ ทุกคนนะอ่ะ สำหรับการตอบสนองก็นี่เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ ถ้าโทรศัพท์ใครแบบว่า ลื่นเร็วๆ ผมแนะนำให้ปรับประมาณ 80 นะครับ 70 ประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะอ่ะ แล้วก็ส่วนปุ่มยิงนะก็จะอยู่ที่ 71 นะครับ ทุกคนนะอ่ะ ก็ถ้าใครอยากไปปรับตามก็ได้เลยนะครับ ทุกคนนะอ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตั้งค่านะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะ ไปสอนกันเลยครับ
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงินออโต้ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่กันในเกมมาอีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการยิงแบบตัว J ให้เข้าหัวแบบง่ายๆกันนะครับ ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูก่อนนะครับ โดยปืนสไปนะ นี่นะครับสำหรับวิธีการยิงตัว J นะครับโดยสเปซนะครับแบบ ยิงง่ายมากเลยนะครับทุกคนนะวิธียิงก็ยิงแบบไม่ยากเลยนะครับทุกคนนะเพียงเราแค่วางเป้าไว้ประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็ลากแบบตัว J แบบนี้นะครับ วางเป้าไว้ประมาณตรงนี้แล้วก็ลากแบบตัว J ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าห่างเกินไปมันก็จะไม่ล็อกศัตรูนะครับ วางเป้าไว้ประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็ลากแบบตัว J นะครับสูตรนี้คือติดง่ายมากเลยนะครับ ใช้ได้ทุกปืนนะครับ นี่นะครับ วางไว้ตรงนี้แล้วก็ลากขึ้นแบบนี้ ก็ ง่ายมากเลยนะครับสำหรับ เทคนิคการลากแบบตัว J นะครับใช้ได้ทุกปืนนะครับทุกคนนะ ใช้ได้ทุกปืนนะครับทุกคนนะ ต่อไปลูกซองนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะมายิงให้ดูเลยลูกซองนะครับ สำหรับลูกซองนะก็ วางเป้าไว้อีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะ แล้วก็ลากแบบตัว J ไกลไว้ แบบนี้นะครับลากแบบตัว J แบบนี้นะครับ ลากแบบตัว J แบบนี้นะครับก็เข้าหัวเหมือนกันนะครับทุกคนนะสำหรับลูกซองควงก็ ใช้ได้สำหรับทุกปืนเลยนะครับทุกคนนะ ก็นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูใหม่อีกรอบนะครับ นี่นะวางเป้าไว้ แบบว่าเรากระโดดมาวางเป้าไว้ปุ๊บประมาณตรงนี้แล้วก็ลากแบบตัว J นี่นะครับ เข้าหัว คนนี้นะ ปึ๊บ เข้าหัวอยู่นะ ตัวไป ก็ สำหรับเทคนิคนี้ก็เอาไปใช้ลองดูกันนะครับทุกคนนะสำหรับ Desert นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง Desert กันเลย Desert นี้ก็ทำเป็นเหมือนกันเลยนะครับทุกคนนะลากแบบตัว J นะครับ คือย้ำก่อนเลยนะครับว่า Desert นี้ผมแบบ ยิงไม่ค่อยเก่งแล้วก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวผมจะยิงให้ดู ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ได้ทุกปืนนะครับทุกคนนะวางเป้าไว้ข้างๆศัตรูแล้วก็ลากแบบตัว J นะครับ นี่เลยนะครับทุกคนนะ ก็ใช้ได้ทุกปืนนะครับก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับทุกคนนะ วางเป้าไว้ข้างๆลากแบบตัว J ปึ๊บ ลากแบบตัว J ไม่โดน ไม่โดน เอาคนใหม่คนใหม่ ไม่โดน นี่ครับ ก็บางครั้งก็ไม่โดนบางครั้งก็โดนนะครับ ทุกคนนะ ผมก็ไม่ได้ช่ำชองและเก่งอะไรประมาณแบบนั้นนะครับ ปึ๊บ วางเป้าข้างๆแล้วก็ลากแบบตัวเจ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะสำหรับเทคนิคการลากแบบตัวเจนะครับ ทุกคนนะ ก็ลองเอาไปฝึกกันดูได้เลยนะครับ ทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับ ทุกคนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมเลยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนนะ วันนี้ผมไปก่อนละครับ